อะหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อืม สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือเสียงธรรมจาก มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิเคราะห์ธรรม ซึ่งดำเนินรายการโดย ผมนะครับวศินทร์อินทสระ ผมจะมาพบกับท่านผู้ฟัง ทุกวันอังคารนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเศษๆอย่างคืนนี้นะครับ ทางสถานีวิทยุพลมสอง เก้าร้อยหกสิบสามนะครับ รายการนี้ได้ดำเนินมา ครบสองเดือนพอดีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้า เพราะว่า เดือนนี้มีห้าครั้งครับ มี อังคารห้าครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้า ผมได้พูด ถึงเรื่องความกตัญญูกตเวที มาเป็นเรื่องแรกนะครับ ก็เรื่องต่อมาก็ เป็นเรื่องของความมักน้อยความสันโดษ เกี่ยวกับกถาวัตถุนะครับผมจะพูดธรรมะตามตัวอักษรตอนนี้ยังเป็น เรื่องอักษรกออยู่ตอนนี้พูดเรื่องกถาวัตถุสิบนะครับ ก็ พูดมาได้สองข้อแล้วนะครับ อปิจฉกถาถ้อยคำที่ชักนำกันให้ มีความปรารถนาน้อยมักน้อย แล้วก็สันตุฏฐิกถาถ้อยคำที่ชักนำกันให้มีความสันโดษ ยินดีในทางสุจริตยินดี ตามที่ได้ ตามที่มีตามที่เป็นตามกำลัง ตามสมควร วันนี้ก็จะเริ่ม หัวข้อใหม่นะครับเป็นหัวข้อที่สามของกถาวัตถุ คือป